สวัสดีครับ <coughs> ต่อเนื่องกันไปกับรถตู้สายชิลนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 8 สิงหาคมเวลาประมาณ 13:22 น.กับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆ รายการที่รวบรวมข่าวสาร ในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับ วันนี้กลับมาพบกับรถตู้รถ MPV หรูหราเมื่อกว่ายุค 90 นะครับ นิสสัน เซเรน่านะครับ ปัจจุบันก็ยังมีการทำตลาดอยู่แต่เป็นรถนำเข้านะครับ เซเรน่าตัวนี้ น่าสนใจมันเป็นทรวดทรงองค์เอวมันดูเป็นรถที่แบบหรูหรากึ่งน่ารักนะครับ มันจะกลมๆมนๆหน่อย แต่มัน7ที่นั่งนะ แล้วผมบอกเลย <coughs> ผมเคยใช้รถสไตล์นี้ นั่งโคตรสบายเลยคุณเฮ้ย คุณสามารถเดิน walk through มาจากโซนคนขับมาได้ที่แถว 2 แถว 3 นะ ข้างหลังนี่เรียกว่าเป็นออฟฟิศเป็นห้องพักผ่อนย่อมๆเลยเนี่ย มันคือสไตล์เดียวกับที่ผมเคยใช้นะฮะ ผมแนะนำเลยนะ ทรวดทรงองค์เอวแบบนี้เวลาคุณใช้งานโคตรสบายโคตรสะดวกเลยจริงๆนะฮะ คันนี้ถึงแม้จะเก่านะ แต่ที่ผมเอามานำเสนอเนี่ย ผมว่าสภาพมันดีนะคุณดูดิ เขามีครบทุกอย่างที่รถเดิมๆเคยมีนะฮะ ผมเป็นแฟนคลับยี่ห้อนี้อยู่นะก็เลยคิดว่าคันนี้เป็นรถบ้านที่เขาดูแลเอาไว้ดี เครื่องยนต์กลไกไม่ต้องไปกังวลมัน ช่างเดี๋ยวนี้ซ่อมได้หมดทุกอย่างแล้วครับ แล้วก็รถที่มันมาจากค่ายญี่ปุ่นใหญ่ๆนะ อะไรอ่ะ จริงๆแล้วมันมีสำรองหมดแหละ อะไหล่ภายนอกเท่านั้นเองที่บางตัวมันอาจจะหายากนะครับ แต่ถ้าผมก็เชื่อว่ามันยังหาได้อยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจรถแนว MPV 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะก็แนะนำนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปกังวลกับมันนะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวให้คุณดู ราคามัน 95,000 ไงคุณ <coughs> ซื้อรถ MPV นิสสัน เซเรน่า ปี 94 ราคา 95,000 บาท เพิ่งโพสต์มาเมื่อ 5 วันที่แล้วนี่เอง รถอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละนะฮะ นะ โพสต์โดยคุณไพรัตน์นะ ไพรัตน์ รถคันนี้ 7 ที่นั่งใช้มีทั้งระบบน้ำมันแล้วก็ระบบแก๊สนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะ แอร์เย็น เขาบอกจอดมากกว่าวิ่ง รถอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ไปดูรถได้ที่ดอนเมืองครับ คันนี้ผมมองสภาพโอเค นี่ <coughs> บอกว่าติดแก๊สแต่ที่ห้องโดยสารไม่มีแสดงว่าลงถังโดนัทซ่อนอยู่ใต้ตัวถังนะ คันนี้นะ ก็ ลองติดต่อดูนะครับ ถ้าท่านประเมินสถานการณ์ของท่านแล้วท่านชอบรถอย่างนี้นะ มีครอบครัวที่มากกว่า 5 คนขึ้นไปต้องเดินทางเป็นรถคันที่ 2 คันที่ 3 กับราคาไม่ถึงแสน ผมถามนะ ถ้าเน้นภาพลักษณ์ทางสังคมคุณก็ไปเล่นรถแพงๆแต่ถ้าเน้นใช้งานเป็นครั้งคราวคุณดูรถที่มันสภาพดีใช้งานได้มันก็พอนะครับเสียเงิน 8-9 แสนล้านหนึ่งก็ไปซื้อรถอย่างอื่นก็ได้ครับทุกวันอันนี้รถสำรองมีตังซ่อมดีๆมันก็หายครับไม่ต้องห่วงนะผมเชียร์อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็สนใจก็ติดต่อไปตามลิงก์นะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องทุกช่องของเราไว้นะครับว่าเราลงคลิปสดๆเป็นประจำทุกวันแต่ละช่องเราลงคลิปไม่ซ้ำกันครับอย่างเช่นคอนเทนต์ทางซ้ายมือครับในช่องเรามีคอนเทนต์ ที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นรถหายากกลุ่มนี้ก็จะเป็นรถแปลกๆนะที่มันหาไม่ค่อยได้แล้วในปัจจุบันมันเป็นรถสะสมพวกนี้ราคาจะไม่ตกนะครับนะแล้วก็มีรถโดนใจโซเชียลพวกนี้นี่ก็จะเป็นรถ วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นชอบอะไรก็จะเป็นรถงั้นมันลงบางอันคอนเทนต์เราก็มี แฟนคลับ Honda Civic EK EG EF อะไรพวกนี้เรามีหลายแบบนะครับสนใจลองเข้าไปดูเนื้อหานี่ข่าวสารวงการรถยนต์ แอป หลบตำรวจก็มีนะลองเข้าไปดูนะครับฝากด้วยนะแล้วก็ช่องน้องใหม่ของเราครับชื่อว่าช่องส่องหวยครับคอนเทนต์นี้คือเคาะเลขเด็ดเราจะรวบรวมสถิติการออกรางวัลนะครับ ของสลากกินแบ่งนะฮะ จากสำนักดังๆเราคัดเฉพาะสำนักดังๆ10อันดับแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็สื่อสำนักพิมพ์รวมสื่อไทยรัฐเดนิวบางกอกทูเดย์นะรวมกันไม่เกิน10สำนักนะครับว่าเขาให้เลขอะไรมาสำหรับงวดถัดไปเราก็เอาเลขเราได้สมมติ10สำนักเนี่ยมีเลขคุณเป็น100ตัวเลยนะถูกไหมแล้ว ถ้าคุณชอบแต่คุณไม่มีเวลาคุณจะเอาตัวไหนอะใช้ความชอบอย่างเดียวใช่ไหมของอย่างนี้มันมีหลักการมันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นมีทฤษฎีมีหลายๆอย่างคือเราก็ใช้หลักการเดียวกันรถยนต์คือ ใน Facebook Marketplace รถมันเยอะใช่ไหมเราก็ใช้ ทักษะส่วนตัวเราคัดเลือกรถดีๆมาให้ท่านชมอีกทีเหมือนกันครับ <coughs> เลขพวกนี้เราจะคัดกรองจากสำนักดังมาก่อนแล้วเราก็มาคัดกรองด้วยวิธีการของเราอีกทีจนเหลือแค่10เลขสุดท้ายเท่านั้นนะครับ10เลขสุดท้ายที่เราเชื่อว่าใกล้เคียงความเป็นไปได้มากที่สุดนะฮะ ก็เราก็จะมานำเสนอให้3วันสุดท้ายก่อนหวยออกนะครับฝากด้วยนะครับช่องส่องหวยครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะลงทุกอย่างลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับขอบคุณครับสวัสดีครับ